ฮะอะไรนะแค่ชุด อาร์ พี Level หนึ่งก็โหดแล้วเหรอมันใช่เหรอ
ไปประตูไป
โอ้โห โอ้โหยังไงฮะ เอ ดับเบิลยู
เอ
เย
อ้
โอ้โหเผาบ้าน
ระเบียงระเบียงระเบียง
เนี่ยระเบียง ตายแล้วจริงบอกเลย เฮ้ย สม เนี่ยปลาเข้าห้องเล็กเอ้ยห้องเล็กมันก็โดนไฟนี่หว่า ไฟมันทะลุออกมา
ที่ระเบิดปลาขึ้นไป
สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับกลับมาปุ๊บเนี่ยก็รี อาร์ พี แล้วนะครับ อาร์ พี เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเกม pubg รอบที่ แปดสิบแปดนะฮะ อันนี้เป็นของรางวัล อาร์ พี เดือน ยี่สิบสอง นะครับเป็นอะไรที่เรียบหรูดูแพงมากๆนะครับแล้วก็ยังมี rare item เป็นระเบิด kill feed ด้วยนะครับเวลาปาระเบิดโดนศัตรูเนี่ยจะมีการประกาศการกำจัดศัตรูด้วยนะฮะเห็น kill feed ระเบิดทีเนี่ยศัตรูถึงกับถามหาทั้ง map กันเลยทีเดียว แล้วใน อาร์ พี เดือน ยี่สิบสอง นี้นะครับผมมาได้เปิด อาร์ พี ล่วงหน้านะครับซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ได้เปิดล่วงหน้าเนี่ยมันจะแพงกว่าหรือเปล่านะครับแต่มันก็แพงกว่าจริงๆนะครับราคาแพ็คใหญ่เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับ แต่ก็มีส่วนลดให้ หกสิบ ยู ซี นะครับทั้งแพ็คใหญ่แล้วก็แพ็คเล็กนะครับแพ็คเล็กนี่ สามร้อย ยู ซี แพ็คใหญ่เปิด เก้าร้อย ยู ซี นะฮะรวมส่วนลดนะ โอเคเราเปิด อาร์ พี กันเลยนะครับ ก็จะได้ตา อาร์ พี เพิ่มขึ้นนะฮะ แพ็คใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ปลดล็อกเลเวลให้เรานะครับประมาณ สิบสอง เวลเลยทีเดียวนะครับและมีกรอบรูปลอตเตอรี่ให้ด้วยนะสำหรับคนที่เปิดแพ็คใหญ่ นะครับเป็นเลเวล สิบสามทันทีนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับผมแนะนำให้เปิดแพ็คใหญ่นะส่วนของรางวัลใน อาร์ พี เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันทั้งหมดแล้วนะครับทั้งชุดแล้วก็ท่าเต้นต่างๆนะฮะส่วนใครที่อยากมี อาร์ พี ทีมนะครับเวลาผมเปิด อาร์ พี เนี่ยผมจะชวนคนใน clan ก่อนนะครับตอนนี้รับสมัครคนเข้า clan อยู่นะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้า clan ผมนะเอาเป็นตัวละครเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะฮะเพื่อป้องกันมหาเทพมาสิงอยู่ใน clan นะครับบางทีเนี่ยเข้ามาใน clan ปุ๊บไปบินยิงทั้งแบบเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ใครที่มีเลเวลตัวละครและ rank ตามที่กำหนดเนี่ยสามารถเข้ามาใน clan ผมได้เลยนะครับแต่ว่า อาร์ พี เดือนนี้น่าจะเต็มแล้วนะเพราะว่าเขาจำกัดแค่ ยี่สิบ คนนะครับแล้วชุด อาร์ พี เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชุดเลเวลห้าสิบนะครับนี่เป็นชุด อาร์ พี เลเวลหนึ่งนะดูดิแค่ชุด อาร์ พี เลเวลหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรสวย ส่วนชุดสวยๆแบบนี้ใส่แล้วจะเล่นโหดขึ้นจริงหรือเปล่ามันต้องไปพิสูจน์ในแบบนะฮะ เอ้ยศัตรูผมเอ้ย โอ้โหโดนยิงซะหลังหักกันเลยทีเดียวใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที
ใครยิงไม่รู้ทีแรก
เอาปะตัวเดียว เอง
Watch out!
เฮ้ยใครมา
เอาดิเขาเหลือคนเดียวเอง
ใช่เหรอพี่
ข้างหน้า
มาผมเข้าให้
ตัวเดียวเองตัวเนี้ยชุดแดงเนี่ย
ไปดิ
อยู่ขวามุมขวา
โอเคเก็บเอา
ขวาระเบิด ด้านบน
นั่นแบบนี้เดี๋ยวเราจะวางแถบขึ้นไปนะฮะ
อยู่ด้านบน
เดี๋ยวแป๊บนึงระเบิดใครวะ
ใครปาระเบิดมาด้านล่างวะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง
โดดยิงแบบพระเอก
โดนระเบิดแล้วพี่เจ็บมาก
ไหนวะ เอ้ยอยู่นี่
โอ้โหขึ้นไปทีเดียว
โอ้โห
เอ้าลงล่างแล้วลงล่าง
อีกแล้วเหรอ อ่าเขามีแถบนะฮะเขาเหยียบกระโดดขึ้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
น็อก
ยิงแล้วซ้ำก่อนเลยถึงจะได้คิว
โอเค ยิงมันก่อนพี่
เดี๋ยวโดนลัดคิวนะ
ขาดนะคะ
พี่ยิงคนก่อน
สโมกบังเต็มเลย
ข้างหลังมา
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรกันอะ
สถานการณ์ตอนนี้ตรงลานโล่งมีรถจอดอยู่นะฮะ เหมือนเห็นรถแวบๆในโพชิงกิ
มีรถ
ไป
นะครับ
เหรอพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเช็คนี่ก่อนเห็นรถเห็นรถจี๊ปไหม
ไหนเดียว
ยังไง
รถ drop หรือว่ารถอะไรรถชน
รถกำลังขับออกจากโพนะฮะ
รถเขาแบบเรียกมาแล้วเปล่า
ไล่เลยนะฮะ
前に怪しい気配が。
โอเคเอาเลยนะเอาเลยนะ
เออไปตาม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 ไปตามไป
เดี๋ยวนะให้ฮะ
สักเม็ด
เฮ้ยผม
เฮ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักยิงเจ็บแล้ว ขาดไปเดียวขาดไปเดียว เอา ใครมาอยู่นี่ปะเนี่ย แล้วข้างหน้าไปไหนอะ
อะไรวะแม่เย็ดด้วยมันด่าด้วย
ฮะ
ข้างหน้าน่าจะอยู่ในบ้านนะฮะ ไม่เห็น
เขาโดดลงเหรอ
น่าจะอยู่ในบ้านนะ
เสียงอะไรวะ
ตัวอะไรเมื่อกี้
เสียงเจ็ตสกี
อ๋อมัน <laughs> ไอไอตัวนั้นมันขับเคสไอ้ยนั่นไงพี่ข้างหน้าข้างหน้านะ เห็นไหมเห็นไหม
เนาะ
โอเคมีอ๋อ
คนนี้น่าจะมาแค่คนเดียวนะ
เอารถเขาจะระเบิดแล้วเขาก็ขับชน
อื้อหือคนนี้ของเพียบเลยนะฮะ
แป๊บนึงนะ เล่นยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้
ตอนนี้วงเล็กแล้วนะฮะแล้วเพื่อนเราติดธุระอยู่นะฮะ ยังเล่นไม่ได้นะครับ
รอแป๊บนึงได้ปะ
เดี๋ยวเซฟเพื่อนไว้ตรงนี้ละกันนะฮะ ได้ได้ เดี๋ยวเราจะไปเช็คตรง airdrop นะครับคาดว่าน่าจะมีคนมาเก็บนะ แล้วในคลิปนี้นะครับก็สนับสนุนโดย Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกม PUBG Mobile แบบโคตรถูกนะครับและนอกจากนี้ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ พอเวลาเกม PUBG Mobile วงเล็กแบบนี้นะครับพยายามเช็คซ้ายขวาดีๆนะบางทีอาจจะมีคนดักหรือว่านอนงูอยู่ก็เป็นได้นะ พยายามเช็ค ซ้ายขวานะครับบางทีเขามองมาไกลๆเนี่ยเขาจะไม่เห็นหญ้านะฮะเขาจะเห็นเราอยู่โล่งๆนะครับหาที่กำบังไว้นะ ตรงบ้านมีคนปะเนี่ย มีคนวิ่งมาเก็บ airdrop นะฮะอ่ะเดี๋ยวปีนก้อนฟางแล้วกันเดี๋ยวหญ้าบังนะฮะ เห็นปะการดัก airdrop มันที่อย่างนี้นะฮะยิงนิ่มๆไปหนึ่งคน ได้แล้วนะหนึ่ง kill นะครับ เพื่อนมายังเนี่ย วงจะบีบแล้วนะครับต้องพาเพื่อนเข้าวงนะ สำหรับเกม PUBG Mobile เนี่ยเป็นเกมที่เล่นได้แบบชิลๆนะฮะแต่เพื่อนติดธุระเนี่ยเราสามารถพาเพื่อนแอบตามบ้านหรือว่าตามขอบวงแบบนี้ได้นะ อ่ะนี่อยู่ในวงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวางที่กั้นหรือว่ากำแพงไว้นะครับการศัตรูยิงมาใส่เพื่อนเรานะฮะ นี่ฮะถ้าศัตรูโผล่มาเนี่ยอาจจะยิงไม่โดนนะครับ ไม่มีรถจอดด้านหลังด้วยวะ มีคนอยู่วะเนี่ย อาจจะเป็นรถคนที่ใส่ชุดกิริสูหรือว่าชุดพรางเมื่อกี้เนี่ยนี่ครับวงจบตรงนี้พอดีนะ มุมสวยเลยนะฮะ ตอนนี้ซ้ายเราไม่มีแล้วนะครับต้องระวังขวาอย่างเดียวแล้วนะ
มาแล้วโซนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม
มีสโมกไกลๆนะครับ ดู location ก่อนนะฮะ
มาละปะ
เพราะว่าวงจบพื้นที่โล่งนะครับ อ๋อแล้วทางซ้ายมี smoke ขึ้นนะครับ
อะไรมีคนเหรอ
น่าจะยิงกับทางขวานะ
เห็นเหรอ
前に怪しい気配が。
เป็นการ mark บอกเพื่อนนะฮะ เฮ้ยเห็นหัวแวบๆนี่ฮะตรงมุมกล่อง โดนไปแล้วหนึ่งเม็ดนะครับ อีกเม็ดหนึ่งไม่โดน
ไม่เห็นไม่เห็น โดนที่อื่นยิงไหม รถรถมาขวารถมาขวา
โอ้โหคนนี้ขับบลอดมาอย่างเท่เลยนะครับแล้วยังมีเพื่อนเขาเหลืออยู่นะ เราต้องไปหาที่เล่นนะครับ ตรงนี้เล่นไม่ได้แล้วนะฮะโดนดักขวานะ เดี๋ยวขอเช็ครอบวงก่อนนะครับว่าศัตรูอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะฮะขอหาตำแหน่งศัตรูก่อนนะครับข้างหน้ามีรถจอดหนึ่งคันนะครับ
ใช่อยู่ใต้เนินนี่แหละ
น่าจะมีคนอยู่นะเขาน่าจะเล่นเดินนี้นะครับนั่นไง
โซนอยู่นั่นน่ะ
นอนอยู่นะฮะ เอ้าอย่าไม่ตายเหรอ อย่าไม่ตายนะครับ แต่ว่าน็อกไปแล้วนะ
แต่เราต้องมีนะ มันต้องมีชุบเพื่อน แน่เลย
Watch out!
เดี๋ยวเช็คด้านหลังก่อนนะว่ามีอีกหรือเปล่าน่าจะไม่มีแล้วนะฮะ
ตัวตัวกลับไปกลับไป กลับไปกลับไป
เอ้าติดเนินนะครับรถเตี้ยไปหน่อย
ไป กลับไปกลับไปกลับไป มันจะอยู่ตรงกลาง
หาก่อนนะฮะเผื่อมีศัตรูด้านหลังนะ ทีนี้น่าจะเล่นได้นะครับ
เดินเถอะวะ
โอ้โหยิงไม่ทัน อุ้ยไกลมาก
Their vehicle is smoking.
โอเคตัวรถเราได้คิวนะครับ ไม่มีเสียงข้างหน้านะครับ นี่ไงเสียงชิดหินนะฮะ
เอ้ย
โอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้ว sniper แล้วกันนั่นไง
เหลือตรงนู้นปะ
เรียบร้อยด้วยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ